ข้าใช้คัมภีร์ต้องห้ามที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างชัดเจนแต่กลับไม่สามารถกำจัดบอสของดันเจี้ยนได้ในทันทีและทำให้มันโกรธเกรี้ยวกลายร่างเป็นอสูรกายหน้าดำขนาดครึ่งเมืองบนร่างของมันเต็มไปด้วยดวงตายักย้ายสีแดงนับพันที่บ้าคลั่งการโจมตีครั้งสุดยอดของหอกสายฟ้าสยบโลกทำให้ดวงตายักย้ายนับพันบนร่างของ X ระเบิดตัวเองจนพังทลายและดวงตาแมลงสีแดงที่เหลือต่างหลั่งน้ำตาเลือดพวกมันให้พลังงานอย่างต่อเนื่องแก่ X ช่วยให้เขาพยายามหลุดพ้นจากหอกสายฟ้าในเวลาเดียวกันตาข่ายยักย้ายสีแดงที่ก่อตัวจากเจตจำนงของฝูงแมลงพยายามห่อหุ้มหอกสายฟ้าขนาดมหาศาลต้องการดึงหอกที่มอบความเจ็บปวดอันไร้สิ้นสุดแก่นักรบเหล่านี้ออกมาข้ายังคงลอยอยู่ในอากาศสูงมอง X ที่ยังคงดิ้นรนด้วยสายตาเย็นชามือขวาที่กำแน่นไม่มีวี่แววว่าจะคลายหอกสายฟ้าจะระเบิดข้าพ่นพยางไม่กี่คำจากปากวินาทีต่อมาพายุสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวเริ่มแพร่กระจายจากปลายหอกกระจายออกไปนี่คือความโกรธของเทพสายฟ้าการโจมตีต่อเนื่องของหอกสายฟ้าที่ถูกเรียกความเสียหายและการโจมตีของทักษะนี้แบ่งเป็นขั้นความเสียหายขั้นแรกคือการเจาะลงของหอกสายฟ้าสร้างความเสียหายสายฟ้ามหาศาลจากนั้นหอกสายฟ้าจะคงอยู่นาน10 นาทีทุกช่วงเวลาสายฟ้าที่รวมตัวบนหอกจะแพร่กระจายออกก่อตัวเป็นพายุสายฟ้าความเสียหายของพายุสายฟ้าไม่เท่าการเจาะของหอกแต่เด่นที่ความยาวนานและตอนนี้ตัวหอกสายฟ้าเจาะผ่านร่างที่เกิดใหม่ของ X อย่างสมบูรณ์พายุสายฟ้าครั้งแรกทำให้เขาทรมานจนแทบไม่อยากมีชีวิตไม่รู้ว่าเพราะความเจ็บปวดหรือสมองถูกเผาไหม้ X เหมือนวายร้ายคลาสสิกทุกตัวในภาวะสิ้นหวังเขาหัวเราะดังลั่นเจ้าฆ่าข้าไม่ได้ฝูงแมลงของข้าไม่มีที่สิ้นสุดชีวิตของข้าไม่มีวันหยุดนิ่งเจ้าในฐานะมนุษย์ใช้ชีวิตเพียงชั่วครู่ราวกับแมลงวันที่มีชีวิตเพียงวันเดียวแต่ข้าผ่านการเวียนว่ายนับไม่ถ้วนทุกการเวียนว่ายคือการเกิดใหม่ข้ายิ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อข้าเกิดใหม่ครั้งหน้าข้าจะฉีกเจ้าเป็นเสี่ยงเปลี่ยนเจ้าเป็นหุ่นเชิดของข้าทำให้เจ้าเป็นทาสตลอดไปเพื่อชดเชยความเจ็บปวดของข้าแม้ภายนอกข้ายังคงเย็นชาแต่ในใจตกตะลึงอย่างยิ่งข้าเชื่อว่า X ต้องผ่านการเวียนว่ายมานับครั้งไม่ถ้วนครั้งนี้เขาไปถึงระดับทองคำแท้แล้วครั้งหน้าหาก X เกิดใหม่กลับมาเขาจะพัฒนาเป็นระดับทองคำสูงสุดหรือไม่ข้าปิดตาจู่ๆก็นึกถึงคำพูดหนึ่งแมลงไม่เคยถูกกำจัดอย่างแท้จริงแม้ข้าจะฆ่าแม่แมลง X ยังมีวิธีที่ข้าไม่รู้เพื่อเกิดใหม่กลับมาข้าไม่รู้ต่อให้ X กำจัดไม่หมดจริงๆข้าก็มั่นใจว่าเมื่อ X กลับมาบางทีข้าอาจเป็นเทพไปแล้วพายุสายฟ้านับไม่ถ้วนทำให้ร่าง X เต็มไปด้วยตราประทับหลังจากการทรมาน10 นาที หอกสายฟ้าสยบโลกระเบิด พายุสายฟ้าที่แท้จริงปะทุขึ้นที่ใดสักแห่งในทวีปอิสเดนา ร่างของเอ็กซ์สลายในแสงสายฟ้า ตาข่ายแมลงสีแดงขนาดมหาสนนก็พังทลาย จบแล้วเสียงกริ่งสายก้องดังขึ้น ข้าเห็นร่างที่แตกสลายของ X ณ ตำแหน่งเดิม ปรากฏแผ่นบางโปร่งใส แผ่นนั้นเปล่งแสงเจ็ดสี ราวกับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ ข้าดีใจในใจได้อุปกรณ์แล้ว แต่เมื่อข้าจะก้าวไปข้างหน้า เพื่อตรวจสอบชิ้นส่วนนั้น ในใจรู้สึกถึงความตื่นตระหนก ยังไม่มีประกาศว่าดันเจียนเคลียร์ หมายความว่าทุกอย่างยังไม่จบ ชิ้นส่วนเจ็ดสีนี้เป็นทักษะของ X หรือไม่ หรือเขาไม่ตาย เป็นกับดัก ข้าถอยหลังเลือกความระมัดระวัง จากนั้นเห็น ณที่ตั้งของชิ้นส่วนเจ็ดสี ระยิบระยับ เป็นสีเขียวมรกตราวกับแสงหักเห แล้ว สีเขียวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แววตาข้าสั่นไหว กลายเป็นแสงไฟฟ้าพริบตาไปไกลหลายพันเมตร มองลงจากท้องฟ้า ภายใต้อิทธิพลของแสงเขียว ข้าเห็นทุกสิ่งบนพื้นดิน เริ่มแปลงร่าง ต้นไม้โลกใหม่ ฝังรากต่อหน้าสายตาที่ไม่อยากเชื่อของข้า เริ่มแตกหน่อเติบโต หากเมื่อกี้ข้าไม่หนี และเลือกเก็บชิ้นส่วนนั้น ตอนนี้ข้าจะถูกกลืนกลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้โลกนี้ ต้นไม้โลกใหม่เติบโตด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ เร็วๆนี้สูงถึงท้องฟ้า ข้าพบว่าต้นไม้โลกใหม่นี้ ขณะเติบโตขึ้น มีกิ่งก้านบางส่วนยื่นมาทางข้า จากนั้นกิ่งก้านบานเป็นดอกไม้สีเขียวมรกต สุดท้ายกลายเป็นผลไม้สีเขียวใส แขวนบนกิ่ง ข้าบังเอิญพบ บาดแผลจากแสงมรณะของ X ที่เจาะร่างกายข้า เพียงได้กลิ่นนี้ ก็ฟื้นฟูสมบูรณ์ ข้าจ้องผลไม้นี้ คำพูดแห่งอำนาจ ข้อมูลที่ส่งกลับทำให้ข้าตกตะลึง ผลไม้ไม่เน่าอุปกรณ์กฎแห่งนาม เพิ่มขีดจำกัดพลังชีวิต 100,000 เพิ่มอัตราต้านทานสถานะผิดปกติ 50% ผลที่ 1 เมื่อกินสามารถชุบชีวิตและรักษากระดูกขาว ผลที่ 2 เมื่อขีดจำกัดพลังชีวิตจากแหล่งอื่น เกิน 100,000 หลังจากนั้น ขีดจำกัดพลังชีวิตของเจ้าเพิ่มเป็น 2 เท่า และฟื้นฟู 10% ของพลังชีวิตสูงสุดทุกวินาที ผลที่ 3 ทุกครั้งที่ขีดจำกัดพลังชีวิตเพิ่ม 100,000 เจ้าได้รับอัตราต้านทานสถานะผิดปกติเพิ่ม 10% และทุก 10 วินาทีล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดโดยอัตโนมัติ ผลที่ 4 เมื่อเจ้าได้รับการโจมตีร้ายแรงที่ทำให้ตายทำให้เจ้าเข้าสู่สถานะหลุดพ้น สุ่มย้ายไปยังโลกใดก็ตามที่ได้รับการปกป้องจากแสงแห่งกฎอมตะ หลังจากเวลาผ่านไปผลไม้อมตะจะถูกใช้ทำให้เจ้าเกิดใหม่ข้าสูดหายใจเย็น เป็นสมบัติระดับแนวคิดข้ายื่นมือเด็ดผลไม้ ทันทีที่ผลไม้ผูกมัดกับวิญญาณข้าข้าเก็บผลไม้ไม่น่าไว้ในพื้นที่เก็บของ จากนั้นพบว่าแม้เก็บไว้ในพื้นที่ ผลของผลไม้ยังคงอยู่ข้าเห็นขีดจำกัดพลังชีวิตของข้าเพิ่มขึ้น3เท่าทันที อัตราต้านทานสถานะผิดปกติจากเดิม 1% กลายเป็น 61% การล้างสถานะทุก10 วินาที ก็ refresh อัตโนมัติ โกงเกินไป ความตื่นเต้นพุ่งพล่านในใจ นี่คือวิธีเทพที่ไม่ต้องใช้ช่องอุปกรณ์สีน้ำเงิน ตอนนี้ข้าเข้าใจทำไม X ถึงตายครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เกิดใหม่ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาคงบังเอิญ ได้รับพลังแห่งความอมตะเล็กน้อย ขณะคิดเช่นนี้ จู่ๆสายตาข้าพร่า และควบคุมร่างกายไม่ได้ ภาพหนึ่งค่อยๆ ปรากฏต่อหน้าข้า ข้ามองจากมุมมองของเทพ มองลงไปทั่วทั้งโลกอิสเดนา ต้นไม้โลกใหม่เติบโตเต็มที่ ปีกแห่งชีวิตสีเขียวมรกตโปรยลงจากยอดของต้นไม้โลก ไหลไปยังหุบเขาก้นบึ้งของอิสเดนา อสูรกายครึ่งคนครึ่งแมลงกว่า 3,000 ตัวที่ถูกผนึกในน้ำแข็ง หลังจากถูกหยดฝนชโลม ลักษณะแมลงบนร่างถูกฝนชล้าง พลังชีวิตนับไม่ถ้วนหลั่งไหลเข้าสู่ร่างทำให้อายุขัยของพวกเขายาวนานขึ้นหลายปี หมอกแห่งฝูงแมลงจางหาย เปลวไฟแห่งอารยธรรมยังคงสืบต่อ ขอแสดงความยินดี คุณเคลียร์ดันเจียนชั้นศูนย์พิเศษใจกลางฝูงแมลง ความยากระดับทำลายล้าง3ขอแสดงความยินดี คุณสำเร็จภารกิจโลกเฉพาะ ได้รับฉายาเฉพาะผู้กอบกู้แห่งอิสเดนา ขอแสดงความยินดีที่ในดันเจียนนี้ คุณฆ่าผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิครั้งแรก คุณได้รับฉายาใหม่ ผู้พิชิตจักรพรรดิขอแสดงความยินดี ในดันเจียนนี้ คุณสังหารฝูงแมลงเกิน100 ล้านตัว คุณได้รับฉายาใหม่ ผู้ยุติฝูงแมลง ประกาศดันเจียนดังขึ้นต่อเนื่อง ข้าได้รับฉายาใหม่3ฉายา ยังไม่ทันตรวจสอบผลของฉายาทั้ง3ประกาศยังคงมาถึง เริ่มการคำนวณรางวัลดันเจียนกำจัดความอยุติธรรม เวลาเคลียร์ดันเจียน2 วัน 36 นาที การประเมินเคลียร์ดันเจียนระดับ SSS รางวัลการประเมินเคลียร์ระดับ SSS กำลังสุ่ม คุณได้รับดันเจียนพิเศษกำจัดความอยุติธรรมฝันร้ายราตรีขาว จดหมายเชิญเข้าชั้น 5 ข้าตื่นเต้นเล็กน้อย เลือกความยากสูงสุดและรายงานตัวล่วงหน้า ไม่ใช่เพื่อสิ่งนี้หรือ การประเมินเคลียร์ระดับ SSS หมายความว่า รางวัลที่ข้าได้รับครั้งนี้ ต้องเป็นระดับ SSS นี่คือสวัสดิการเฉพาะดันเจียนชั้นศูนย์ ดันเจียนกำจัดความอยุติธรรมต่อไป การได้รางวัลระดับ SSS อีก ยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ ดันเจียนชินเซียวชั้นใต้ดินศักดิ์สิทธิ์ชั้นหนึ่ง หน้าประตูดันเจียนดวงดาวฝูงแมลง มีนักรบจากหน่วยงานชินเซียวจำนวนมาก รวมตัวกันที่นี่ ใจกลางฝูงแมลงเกิดความยากระดับ 3,000 ล้านจุด ผู้บริหารชินเซียวตกตะลึง แม้แต่ผู้บริหารระดับสูงของตึกใหญ่ก็ให้ความสำคัญ จัดการช่วยเหลือทันที นี่คงเป็นในประวัติศาสตร์ชินเซียว หรือในประวัติศาสตร์ตึกใหญ่ แผนการช่วยเหลือดันเจียนที่รุนแรงที่สุด หลานรัวชีอยู่ในแถวผู้ช่วยเหลือ และเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทุกคน ใบหน้าที่มักยิ้มอ่อนโยนของเขา ตอนนี้เคร่งขรึมอย่างยิ่ง ในฐานะผู้นำสถาบัน เรื่องนี้ไม่น่าถึงมือเขา ออกโรงด้วยตัวเอง แต่เขาไม่อยากให้อัจฉริยะที่เพิ่งรับเข้ามา ล้มลงในดันเจียนนี้ ในดันเจียนนี้ นักรบระดับสูงจำนวนนับไม่ถ้วนพร้อมอาวุธครบมือจับอาวุธแน่นพวกเขารอเพียงช่องว่างมิติถูกเปิดจะพุ่งเข้าไปในดันเจี้ยนเพื่อปฏิบัติการช่วยเหลือทุกคนเงียบกริบไม่กล้าส่งเสียงกลัวรบกวนผู้เชี่ยวชาญที่ถอดรหัสพิกัดมิติอย่างไรก็ตามในความเงียบสุดขีดจู่ๆมีเสียงถามเบาๆดังขึ้นอาจารย์ทุกท่านพวกท่านทำอะไรที่นี่ขอทางหน่อยได้ไหมเสียงที่คุ้นเคยทุกคนตะลึงข้าไม่รู้โผล่ออกมาจากดันเจี้ยนดวงดาวฝูงแมลงตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนนี้พระถูกล้อมด้วยกลุ่มชายฉกรรจ์จึงต้องเอ่ยเตือนตามหลังหลานรัวชีในแถวทีมนำกุงหลิงยกมือปิดหน้าเขาเกือบควบคุมน้ำตาไม่ได้นำกุงหลิงเองก็ไม่รู้ทำไมเพียงเจอน้องใหม่แค่ครั้งเดียวแต่2 วันนี้กังวลใจจนนอนไม่หลับเมื่อตระหนักอย่างเต็มที่ว่าคนที่เข้าไปในดันเจี้ยนมีคนรอดออกมาได้ทุกคนโกลาหล เพื่อนเจ้าหนีออกมาได้ยังไงยังมีผู้รอดชีวิตในนั้นไหมพวกเจ้าเจออะไรน่าสะพอนกลัวในนั้นหรือเปล่าดันเจี้ยนนี้กลายเป็นยังไงคำถามมากมายถาโถมในความคิดของพวกเขาข้าสามารถรอดตายออกมาได้ถือว่าโชคดีสุดขีดส่วนการเคลียร์ระดับทำลายล้างดันเจี้ยนกำจัดความอยุติธรรมระดับ 3ได้โปรดอย่าล้อเล่น เขาแค่นักเรียนใหม่แม้จะเป็นนักเรียนใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ยังเป็นแค่นักเรียนใหม่อย่างไรก็ตามไม่ต้องให้ข้าตอบคำถาม วินาทีต่อมาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของดันเจี้ยนดังก้องด้วยประกาศช่องทางดันเจี้ยนขอแสดงความยินดีแก่นักรบที่สำเร็จดันเจี้ยนชั้นศูนย์พิเศษกำจัดความอยุติธรรมโลกและภารกิจของดวงดาวฝูงแมลงสังหารจักรพรรดิฝูงแมลง X สำเร็จในการช่วยอารยธรรมมนุษย์แห่งอิสเดนาดวงดาวฝูงแมลงภารกิจโลกเฉพาะของดันเจี้ยนนี้สำเร็จแล้วตั้งแต่วันนี้ดันเจี้ยนชั้นศูนย์พิเศษกำจัดความอยุติธรรมนี้จะถูกผนึกอย่างถาวรบันทึกการเคลียร์ดันเจี้ยนนี้ จะถูกบันทึกในหอเกียรติยศบันทึกดันเจี้ยนกำจัดความอยุติธรรมทั่วโลกผู้เคลียร์ดันเจี้ยนคนสุดท้าย จะถูกจารึกในหอเกียรติยศดันเจี้ยนกำจัดความอยุติธรรมทั่วโลกบนบัญชีทองคำการเคลียร์ระดับโลกประกาศดันเจี้ยนต่อเนื่องและประกาศทั่วโลกที่ทั้งหลานซินรับรู้ได้ทำให้เหล่านักรบชินเซียวที่เฝ้าประตูดันเจี้ยนตะลึงงันทั้งหมดก่อนหน้านี้ยังตึงเครียดสุดขีดค้นหาตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างต่อเนื่องเพื่อเปิดช่องว่างมิติ คณาจารย์ชรามือสั่นระริกเครื่องมือในมือร่วงลงพื้นดังก้องไม่ใช่ว่าหนุ่มน้อยเจ้าทำให้พวกเราดูโง่พวกเราคิดหนักเพื่อหาทางรอด เจ้าบอกข้าว่าเจ้าเคลียร์ดันเจี้ยนนี้แล้วแบบนี้พวกเราจะทุ่มแรงถอดรหัสช่องว่างมิติไปทำไมยังไม่ทันทุกคนตั้งสติล้อมข้าถามสถานการณ์ในดันเจี้ยนได้ยินประตูดันเจี้ยนใจกลางฝูงแมลงเคลื่อนไหวกระทันหันเงาคนจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกจากหมอกหุบเหวทันทีที่พื้นดิน มีคนสวมชุดนักเรียนชินเซียวสิ้นสติหลายร้อยคนคนเหล่านี้คือผู้ที่ก่อนหน้านี้เผชิญหน้ากับจักรพรรดิฝูงแมลง X ในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย บนต้นไม้โลกที่เน่าเสีย ยกดาซิน แขวนอยู่ราวกับเนื้อรมควัน พวกเขาคือผู้ที่หายตัวไป ในดันเจี้ยนตลอด100 ปี คงยังไม่ตาย แต่จะตื่นได้หรือไม่ข้าไม่แน่ใจ ข้าเอ่ยปากวินาทีต่อมา ทีมกู้ภัยทางการแพทย์พุ่งเข้ามา เริ่มตรวจสอบระดับบาดเจ็บของคนเหล่านี้ คนเหล่านี้ทั้งหมดเจ้าเป็นคนช่วยหรือ หัวหน้าทีมแพทย์ตกตะลึง ที่นี่มีคนฟื้นสติแล้ว ทันใดนั้น สมาชิกทีมกู้ภัยตะโกนเจ้านี่หนักเกิน ยกขึ้นเปลไม่ได้ วินาทีต่อมาหลายคนพุ่งเข้าไป ยกชายอ้วนขึ้นเปลอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะนั้นซุนต้าเฉวียนก็ฟื้น เมื่อตื่นขึ้น ซุนต้าเฉวียนรีบลูบหน้า และมองมือตัวเอง ราวกับกลัวว่าร่างกายยังคง เป็นครึ่งคนครึ่งแมลง เมื่อยืนยันว่าร่างกายกลับเป็นมนุษย์ปกติ ซุนต้าเฉวียนถอนหายใจ จากนั้นพลิกตัวลงจากเปล ลุกขึ้นอย่างคล่องแคล่ว แล้วก้มตัวอาเจียน ข้าเห็นซุนต้าเฉวียนเหมือนไม่มีอะไร ราวกับคายไข่แมลงที่กลืนก่อนหน้า ออกมาหมด ตกใจอีกครั้งนี่มันร่างกายอะไร ขับสิ่งแปลกปลอมได้ดีขนาดนี้คายออกมาแล้วหาย ซุนต้าเฉวียนปฏิเสธทีมแพทย์ที่เข้ามาจะตรวจสภาพเขา แต่หันมามองข้าน้องหลินเจ้าทำสำเร็จ ข้ายิ้มและพยักหน้าข้ารู้ว่าเจ้าได้ ขอบคุณเจ้า ข้าได้บันทึกเคลียร์ระดับ S ได้รางวัลไม่เลว น้องชาย ต่อไปถ้าเธอจะสร้างหรือซ่อมแซมอุปกรณ์เสริม ต้องมาหาข้านะ ข้าทำให้ฟรี เมื่อซุนต้าเฉวียนพูด ข้าเห็นนักรบทีมกู้ภัย มองมาด้วยสายตาอิจฉา เห็นชัดว่าซุนต้าเฉวียนในฐานะนักรบ แม้จะดูวู่วาม แต่ในงานช่างตีเหล็ก ฝีมือเขาคงระดับสุดยอด ก่อนหน้านี้ในดันเจี้ยนทั้งสองคนไม่เพียงแค่ร่วมทีมกัน ยังแลกข้อมูลติดต่อ ข้าชูนิ้วโป้งให้ซุนต้าเฉวียนจะไปแน่ รุ่นพี่ซุน กลับถึงหอพักข้าถอนหายใจยาว 3 วันในดันเจี้ยนดวงดาวฝูงแมลง ตอนนี้นึกย้อน เทียบกับวันซ้ำซากที่ชินเซียว ยาวนานกว่ามาก โชคดีที่ตอนนี้มีเวลา ทบทวนการต่อสู้ในดันเจี้ยน สรุปประสบการณ์ และตรวจนับสิ่งที่ได้จากดันเจี้ยนนี้ สิ่งที่ได้มากที่สุด แน่นอนว่ารางวัลเคลียร์ระดับ SSS ตอนนี้ในพรสวรรค์ของข้า นอกจากพรสวรรค์ระดับ SSS มงกุฎแห่งเทพ ยังมีพรสวรรค์ใหม่จุดแห่งการเวียนว่าย เมื่อเจ้าสัมผัสสิ่งมีชีวิตที่สิ้นชีพ สามารถรับบางสิ่งจาก ช่วงเวลาการเวียนว่ายอันยาวนานหรือสั้นของเขา คำอธิบายพรสวรรค์นี้ค่อนข้างนามธรรม ตามความเข้าใจของข้า พรสวรรค์นี้คงให้ข้าสัมผัส ผู้ตาย แล้วได้บางสิ่งจากเขา เป็นพรสวรรค์รีดนมศพ แต่ได้อะไรแน่ต้องทดสอบเอง ต้องให้ข้าทดสอบ หลังจากนอนผ่อนคลายบนเตียง ข้าเริ่มทบทวนการเดินทาง ในดันเจี้ยนใจกลางฝูงแมลง จริงๆที่ต้องทบทวน คือการต่อสู้สุดท้ายกับจักรพรรดิฝูงแมลง X ผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิหุบเหวน่ากลัวจริงๆถ้าไม่มีคัมภีร์ต้องห้ามความโกรธของเทพสายฟ้ากลไกพิเศษของอำนาจเทวะที่ควบคุม X ได้นานกว่า1 นาทีข้าคงล้มเหลวข้าถึงเข้าใจหลักการคัมภีร์ต้องห้ามคือคัมภีร์ต้องห้ามไม่ใช่แค่เพราะระดับสูงแต่เพราะการปลดปล่อยมันต้องจ่ายราคาเช่นความโกรธของเทพสายฟ้าเมื่อมือเทพฉีกท้องฟ้าลงสู่อิสเดนาข้าผู้ร้ายยังควบคุมมันไม่ได้ผู้ถูกควบคุมไม่ใช่แค่ X ข้าเองก็ถูกควบคุมและคัมภีร์ต้องห้ามอื่นที่ข้ามีท้องนภาอันร้างเปล่าของสายฟ้ามีกลไกพิเศษที่ต้องรู้ล่วงหน้าหรือไม่ทบทวนเสร็จข้าตระหนักว่ายังไม่ไร้เทียมทานทักษะติดตัวหลายอย่างการยกระดับสู่คัมภีร์บริสุทธิ์ขั้น9ด่วนจากนั้น2 ใน 4ด้านของนักรบระดับและอุปกรณ์ต้องเพิ่มขึ้นเมื่อนึกถึงระดับ ข้านึกถึงคำพูดของนำกุงหลิงทางสถาบันจะจัดการโอนครั้งที่3ให้ข้า ข้าเปิดหน้าแสดงอาชีพมองแถบระดับก่อนหน้านี้เพื่อเข้าชั้นศูนย์กำจัดความอยุติธรรมต้องล็อกระดับที่60ตอนนี้เคลียร์ดวงดาวฝูงแมลงแล้วปลดผนึกได้ เมื่อปลดผนึก ร่างข้าสว่างด้วยแสงขาว10 ดวงเสียงแจ้งเตือน level up ดังต่อเนื่องข้าพุ่งจากระดับ60สู่70ขอแสดงความยินดีคุณเลเวลถึง70คุณสามารถไปที่หอโอนอาชีพเพื่อรับภารกิจโอนครั้งที่3จากนั้นข้าตรวจสอบฉายาผู้พิชิตจักรพรรดิในดันเจี้ยนกำจัดความอยุติธรรมความเสียหายทั้งหมดที่คุณสร้างเพิ่ม 1% เมื่อคุณสังหารผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิมากขึ้นค่านี้สูงสุดถึง 30% ผู้ยุติฝูงแมลงเมื่อคุณสังหารมอนสเตอร์ประเภทแมลงสังหารบริวารทั้งหมดของมันพร้อมกันฉายานี้ทำให้ข้าตื่นเต้น ลักษณะเด่นของแมลงคือขยายพันธุ์ฉายานี้ทำให้ข้าฆ่าแมลงใหญ่ได้ง่ายผู้กอบกู้แห่งอิสเดนา ได้รับการเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานด้านจิต 0.2% พลังโจมตีเวท 0.1% สามมงกุฎคุณสมบัติพื้นฐานด้านจิต 3% ค่าประสบการณ์และแต้มทักษะแต้มพิเศษ 3% การเสริมอุปกรณ์อัตราความสำเร็จของการเรียนทักษะ 3% วันรุ่งขึ้นข้ามาถึงหอโอนอาชีพชินเซียวสัมผัสคัมภีร์วิญญาณโอนรับภารกิจโอนครั้งที่3ภารกิจมี2ข้อ ข้อ 1คือรวบรวมวัสดุ3ชนิดอีกข้อคือเคลียร์ดันเจียนที่ชื่ออ่าวโจรสมบัติและได้ระดับการประเมินเคลียร์พูดตามตรงข้อกำหนดภารกิจนี้ข้ารู้สึกว่าง่ายกว่าการโอนครั้งที่2แต่ความรู้สึกข้าผิดพลาดเพราะเมื่อข้าบอกนำกุงหลิงเกี่ยวกับวัสดุและชื่อดันเจียนนำกุงหลิงแสดงความเห็นว่าถ้าผู้บริหารชั้นสูงของสถาบันรู้ว่าภารกิจโอนครั้งที่3ของเจ้าโหดขนาดนี้คงไม่รับจัดการภารกิจนี้ให้เริ่มต้นก็ขอทรายเงินแห่งการหวนคืนวัสดุหายากระดับดาวพลัดเจ้ารู้ไหมว่าผลผลิตทั่วประเทศของมันมีเท่าไหร่เจ้าคงเป็นคนแรกที่ทำให้ชินเซียวเพื่อเจ้า ไปขอสมบัติจากคลังแห่งชาติน้องชายเจ้าทำให้ข้าอิจฉานำกุงหลิงยิ้มขณะพูดตรงๆข้าก็รู้สึกดีใจลึกๆไม่นานวัสดุหายาก3ชนิดสำหรับโอนครั้งที่3ถูกส่งมาให้ ภารกิจโอนครั้งที่3สำเร็จครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งนำกุงหลิงก็ส่งข่าว ดันเจี้ยนอ่าวโจรสมบัติอยู่ในที่ใดสักแห่งทางใต้ของตึกใหญ่ห่างจากเราครอบคลุมเหนือใต้ของตึกใหญ่ภารกิจโอนของเจ้านี่เลือกเก่งจริงๆข้ารู้สึกว่าเจ้าได้กำไรข้าสงสัย เมื่อรู้ว่าอยู่ที่ทะเลใต้แทบจะข้ามตึกทั้งหลังจากเหนือจรดใต้หลานกวงหลินยิ้มและส่ายหัวถึงเวลาให้เจ้าได้เห็นเส้นสายของชินเซียวเจ้ารู้ไหมว่าจัดการหมายถึงอะไรเราได้ติดต่อสมาคมนักรบที่ใกล้อ่าวโจรสมบัติให้พวกเขาส่งทีมชั้นยอดประกอบด้วยนักรบโอนครั้งที่4ออกเดินทางไปที่ประตูดันเจี้ยนพวกเราได้ข้าตะลึงสมาคมนักผจญภัยที่ใกล้ที่สุดทางอ่าวสมบัติให้พวกเขาส่งทีมยอดฝีมือออกไปแล้วหลงอ้าวเทียน จะยอมรับหรือไม่หูข้าได้ยินเสียงแจ้งเตือนข้ายอมรับคำเชิญทันทียังสามารถฟาร์มดันเจี้ยนแบบอัตโนมัติได้แบบนี้ด้วยเหรอเห็นชื่อของอีก3คนได้แก่ เย่ฟานเซียวหยานหลัวเฟิงทีมนี้สุดยอด ทีมมืออาชีพถ้าไปที่อื่นพวกเขาสามารถต่อสู้กับบอสสุดท้ายได้กี่ตัวแน่นอนว่าไม่ถึง5 นาทีข้าได้รับแจ้งเตือนภารกิจเคลียร์ดันเจี้ยนสำเร็จขอแสดงความยินดีคุณโอนอาชีพสำเร็จคุณเลื่อนขั้นเป็นจอมเวทขั้นสูงโอนครั้งที่3คุณได้รับทักษะใหม่ลูกบอลหินและความลึกแห่งธาตุข้าตื่นเต้นกับลูกบอลหินการโอนครั้งนี้ออกทองคำตำนานนี่คือทักษะระบบแรงโน้มถ่วง